สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ผ้าตัดชุดลายแพรวา ผ้าตัดชุดลายแพรวานะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีด้วยกันนะคะ รอบนี้ได้สิบเฉดสีได้สิบเฉดสีเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ผ้าที่เป็นผ้าพื้นนะคะ สามารถนะคะนำไปตัดเสื้อได้เลยเห็นไหมสวยไหมคะวันนี้สีเขียวมิ้นท์สีเขียวมิ้นท์นะคะ ทรงคอปาด ทรงคอปาดแขนสั้นนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสวยมากๆเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เหมือนเสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ ก็เป็นผ้ารุ่นเดียวกันที่เป็นผ้าพื้นของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ที่เราจำหน่ายขายอยู่นะคะ ที่ราคานะคะ ราคาถ้ารับเฉพาะผ้าพื้นราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะผ้าลายนะคะ ที่เป็นผ้าลายแพรวาเป็นผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลจ้ะ รับสีน้ำตาลแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะ มีของขวัญของฝากพรีเมียมมอบให้ด้วย มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า สีน้ำตาลจ้า สีน้ำตาลจ้าพี่นี่เลยค่ะ สีน้ำตาลสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ รับสีน้ำตาลแจ้งเข้ามาได้เลย สีน้ำตาลเปลือกไม้สวยๆนะคะ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า สีต่อไปค่ะ จะเป็นสีชมพูหวาน สีชมพูหวานนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหาเนาะผ้าตัดชุดนะคะที่ใช้นะคะที่ใช้ในงานแต่งงานแต่งงานคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ สวมใส่เซตเซตสีนี้เลยนะเซตสีนี้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าสาวหวาน ชมพูหวานหวานนะคะ ชมพูนมเย็นคุณลูกค้าขาสีชมพูนมเย็นค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยน่ารักน่ารักเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะผ้าตัดชุดราคาสุดพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ต่อไปค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีเขียวใบไม้ สีเขียวใบไม้สวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ด้านหลังจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาง่ายๆค่ะ เพียงแค่โทรเข้ามาเนาะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า อ๋อโอเค หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยจ้า สีเขียวใบไม้ค่ะ รับสีเขียวใบไม้ผ้าตัดชุดสีเขียวใบไม้หนึ่งชุด แจ้งนุ่มแบบนี้ได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะพี่นะ เดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้ฟรี บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ผ้าตัดชุดลายแพรวา ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีเขียวใบไม้จ้า สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ ผ้าลายเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าพื้นนะคะ ผ้าพื้นเป็นผ้าไหมผสมฝ้ายเหมือนที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะทำไมต้องบอกว่าเป็นผ้าไหมผสมฝ้ายเพราะว่าใส่ง่ายใส่สบาย มีความเงางาม มีความเงางามสามารถใส่ออกงานได้ ใส่ออกงานใส่ไปทำบุญนะคะ คุณลูกค้าขาเนาะร่วมงานเนาะร่วมงานวิธีต่างๆ คือใส่ได้เลยมีความเงางามสวย และที่สำคัญคือมีความนุ่ม มีความนุ่มเหมือนผ้าฝ้ายเลยคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบาย ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ซักเองได้ ซักเองได้ซักเครื่องนะคะ ใช้ผงซักฟอกปกติของเราที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากให้วุ่นวายแล้วที่สำคัญคือรีดเองเลยคุณลูกค้าขารีดได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องจ้างนะ ไม่ต้องจ้างเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ สีเหลือง เป็นสีเหลืองทอง สีเหลืองทองนะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทองสวยๆค่ะ รับผ้าตัดชุดสีเหลืองทอง รับผ้าตัดชุดสีเหลืองทองแจ้งเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า นี่เลยค่ะ สวยมากคุณลูกค้าขาทางร้านก็นี่แหละมีนะคะ มีลายอะไรบ้างก็มีลายแพรวาที่นุ่มขายอยู่เนาะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายทอขีดยกดอกเนี่ยที่ขายดีก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผ้าความหนานุ่ม ความหนานุ่มของเนื้อฝ้าย อันนี้นะบอกเลยว่าคุณลูกค้า คุณลูกค้าอยู่โซนภาคเหนือ คุณลูกค้าอยู่โซนภาคเหนือจะชอบมากนะคะ ถ้าสำหรับผ้ารุ่นนี้ เพราะอะไรมันมีความหนาความนุ่ม มีความหนาความนุ่มเหมาะมากๆกับอากาศนะคะ ช่วงนี้ก็จะใกล้แล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวคุณลูกค้าขาปลายฝนต้นหนาวนะคุณลูกค้านะ สามารถนะคะเลือกสวมเลือกใส่เลือกซื้อผ้าไปตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดชุด ตัดเสื้อโค้ทก็ได้นะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะอยู่เมืองนอก สั่งนะคะ สั่งตัดไปเป็นแบบชุดโค้ทอะค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าบูทใส่กับกางเกงสเตย์อย่างเงี้ยสวยมากๆคุณลูกค้าค่ะสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่เมืองนอก ใส่ช่วงฤดูหนาวนะคะ คุณลูกค้าขาได้เลยนะ เพราะว่าผ้าเนื้อผ้ามีความหนานุ่ม มีความหนานุ่มสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชอบแบบนี้นะคะ แจ้งได้เลยนะ ชอบความหนาความนุ่ม ชอบความหนาความนุ่มนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวา ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวา คุณลูกค้าคะ เซตนี้สีน้ำเงิน เซตนี้สีน้ำเงินนะคะสำหรับนะคะที่เป็นผ้าพื้นจะเป็นผ้าไหมผสมฝ้ายเหมือนที่นุ่มแจ้งตลอดตลอดนะคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นเหมือนที่นุ่มสวมใส่เลย พี่จ๋าดูเลยว่า เป็นผ้าแบบไหน เป็นผ้าแบบไหนยังไงนะคะ คุณลูกค้าดูเลยว่าที่นุ่มสวมใส่ประจำเลยนะคะ ที่เป็นผ้าสีพื้นนะ ที่เป็นผ้าสีพื้นนะคะ ที่ดูในคลิปนะคะ ที่ดูทางช่อง YouTube ของแม่มะลิผ้าไทยของเรานะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยนะ จะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมด จะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ รับสีฟ้าน้ำทะเลแจ้งได้เลย รับสีฟ้าน้ำทะเลแจ้งได้เลยจ้า ผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุดคุณลูกค้าค่ะ ผ้าตัดชุดสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ผ้าตัดชุดลายแพรวา ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ สั่งซื้อแยกได้ สั่งซื้อแยกได้นะคะ อยากได้แต่ผ้าตัดผ้านะคะ ที่นำไปตัดเสื้อนะคะ เหมือนด้านหลังเห็นไหมอันนี้สีเขียวมิ้นท์นุ่มใส่อยู่สีน้ำเงินนะคะ คุณนุ่มใส่อยู่นะคะ สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยากได้สีไหนแจ้งได้ อยากได้สีไหนบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาแยกจากผ้าตัดชุดได้เลยนะ บอกได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าชอบผืนไหนสีไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะ รับเฉพาะผ้าพื้นไปตัดเสื้อ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ต่อไปนะคะ สีดำสีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่คุณที่ท่านสจอ้อมตัดเป็นตัดชุดเนาะสั่งตัดชุดนะคะ หรือว่าที่พี่ทันชนกนะคะ ตัดตัดเป็นผ้าถุงเนาะสวยน่ารักมากๆเลย คุณลูกค้านำไปใส่ได้เลยค่ะนำไปใส่ได้เลยใส่ง่ายใส่สบายด้วยใส่ง่ายใส่สบายด้วยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ สีดำจ้ะรับสีดำแจ้งได้เลย รับสีดำแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รับสีดำค่ะ ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีดำผ้าตัดชุดลายแพรวาสีดำสวยๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดลายแพรวาสีดำจ้านี่เลยค่ะ วันนี้มาให้มาดูมาชมกันใกล้ๆเลยเนาะเห็นลายไหม ให้ดูแบบลายชัดเจนเลยคุณลูกค้าค่ะ <laughs> สวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้นะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะ แล้ว capture นะคะ capture หน้าจอไว้นะคะ หรือว่านะคะแจ้งได้เลยว่าอยากได้ผ้าตัดชุดลายแพรวาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าค่ะ สีฟ้าหวานหวานสีฟ้าหวานหวานสีฟ้าอ่อน สีฟ้าราชินีคุณลูกค้าค่ะ สีฟ้าราชินีค่ะ นี่เลยค่ะ ชื่นชอบเซตนี้ผืนนี้แจ้งได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า สีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะ รับชุดนี้แจ้งได้นะคะพี่คะชื่นชอบนะคะ ผ้าตัดชุดชิ้นไหน คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย โทรเข้ามาสั่งซื้อนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ สีแดง best seller สีแดง best seller ขายดี ขายดีตลอดปีจริงๆค่ะ ขายดีตลอดปีสุดๆเลย คุณลูกค้าค่ะ ผ้าสีแดงที่นุ่มตัดเป็นคอปาดแขนสามส่วนคุณลูกค้าเห็นเนาะ นี่เลยค่ะ ใช้ผ้ารุ่นนี้เลย สีนี้เลย คุณลูกค้าค่ะ สีแดง สีแดงคลาสสิก สีแดงสวยมาก สีแดงเลือดนกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีแดงสวย สีแดงสวยจริงๆค่ะ ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวาสีแดงจ้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ อีกหนึ่งชุดสุดท้าย อีกหนึ่งชุดสุดท้าย สีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็นค่ะ คุณลูกค้าคะเซตที่สิบ เซตที่สิบนะคะ สีชมพูบานเย็นจ้า รับสีชมพูบานเย็นแจ้งเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญ ของขวัญของฝากจุใจ ของขวัญของฝากจุใจเลยค่ะ เป็นผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนุ่มๆนะ ผ้าพื้นเป็นผ้าไหมผสมฝ้ายเหมือนที่นุ่มใส่ทุกๆครั้งที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชม ฝากกดอ่าฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าค่ะ ชื่นชอบคลิปไหนวิดีโอไหน หรือว่านะคะอาอยากดูอยากชมสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ อยากให้นุ่มรีวิวเพิ่มเติม พี่จ๋าแจ้งได้เลยนะ โทรมาได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ